ครับผม ก็พอดีเจอปัญหา ไดโอดบิดมันเสียครับ ก็เลยว่าจะถ่ายลง YouTube เพื่อ เผื่อใคร หาแนวทางการวัดค่าว่าตัวดีกับตัวเสียมันแตกต่างกันยังไงครับ อันนี้เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้ตัวที่ผมเสียครับที่ผมแกะออก อันนี้ตัวที่ผมซื้อมาใหม่ ตอนนี้เป็นไดโอดบิดเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันจะเอาไดโอด สี่ตัวเนี่ย มาต่อลักษณะกันเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ขา ก็คือสองขากลางเนี่ยจะเป็นไฟบ้านนะครับ ไฟ เอ ซี เข้า ส่วนไอ้สองขานอกเนี่ย ด้านหนึ่งจะเป็นขาบวก อีกด้านหนึ่งจะเป็นขาลบ คือแปลงจากไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวดูกันเลยนะครับว่าถ้าตัวที่เสียมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ขาเหมือนกันเลยครับ ก็เราจะไล่จากถ้าเป็นลบนะครับ ก็คือเอาดำจับลบแล้วก็จะวัดตัว อีกด้านหนึ่งที่เป็นไดโอดก็คือตัวบวกนะครับ เปรียบเทียบคือวัดอย่างนี้นะครับ วัดอย่างนี้ วัดอย่างนี้ ก็เราจะจับลบแล้วก็วัดบวก แล้วก็วัดบวก อันนี้จะเห็นว่าค่าขึ้น ศูนย์จุดห้า ทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือจับลบเหมือนกัน แล้วก็จับบวก ตอนนี้คือค่าเป็นศูนย์เลย แสดงว่าไดโอดตัวนี้คือมันช็อตอยู่ ระหว่างขานี่กับขานี้ช็อตนะครับ พอวัดค่าเนี่ย พอวัดอีกขาหนึ่งคืออีกตัวหนึ่งไว้ตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่ามันมีค่าขึ้น อันนี้ตัวเสียนะครับ สมมติว่าเราก็อีกอีกด้านหนึ่งครับ ไดโอดสองตัวนี้เราก็เอาบวกนะครับ จับขานอก แล้วเราก็เอาดำ จับก็จะได้ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นจับจับตรงนี้แล้วก็จับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นตัวที่เสียคือเอาบวกจับ แล้วก็ลบจับ อ่า อันนี้มาแสดงว่าช็อตอยู่ แล้วก็เอาลบอีกด้านหนึ่งมาจับตรงนี้ อ่า ชุดนี้จับ จับได้ ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้คือไดโอดตัวนี้ครับ เอ่อ ไดโอดบิดตัวเนี้ย มีไดโอดที่อยู่ในวงจรข้างในอ่ะเสียอยู่สองตัว มีสองตัวที่ใช้ได้ ก็ท่านใดกำลังมองหาคลิปอยู่ลองลองนำไปวัดค่าตัวไดโอดบิดดูได้นะครับ อันนี้เป็น เงื่อนไขของมิเตอร์ดิจิตอลก็ฝากไว้ด้วยครับผม